ใครวะน่ะ โอเคเปิดไลฟ์แบบดีๆก่อน สวัสดีครับวันนี้ก็เปิดไลฟ์กันด้วยความ ร่องเร็ววุ่งวะ โอ้ย ว่องไวรวดเร็วครับผมนะ เพราะว่าวันนี้ตอน1 ทุ่ม มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีนัด โอเค มาเรานั่งเคลียร์แลบกันต่อวันนี้ เราจะเคลียร์แลบไปจนกว่าการ์ดใหม่จะมาครับ ซึ่งถามว่าเอ๊ะเราจะเคลียร์ ระดับอื่นไหม คำตอบคือตอนนี้ยังครับผมจะเคลียร์แลบอื่นก่อนเคลียร์แลบมิฟอร์จูนอาเซียออฟเฟริออรีเวนอย่างเงี้ยพวกนี้ คือผมจะเคลียร์พวกนี้ก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเคลียร์แลบอื่นกัน โอเคแลบที่ง่ายสุดครับผมอาเซีย ไปเล่นอาเซียกันเถอะ อาเซียเล่นอะไรดีอ่ะ แน่นอนครับอาเซียมีพลังเดียวเลยที่เหมาะกับอาเซียอยู่แล้ว ก็ใครๆก็รู้จักกันดีครับ ใครๆก็รู้จักกัน เดี๋ยวค่อยไปแชร์โพสต์เดี๋ยวค่อยไปแชร์ stream เนื่องจาก ID สำรองไม่อยู่แล้วก็ ว่าคนแชร์ฉันหายไปแล้วไม่นะ บังคับไม่ได้ เรียบร้อย อยู่ไหนวะน้าเพื่อน บวกสองบวกสอง เนี่ยยิบจีเนี่ยมาละ ใครมาไม่รู้ รถขยะ กับ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงเอาของไปทิ้งก่อนเดี๋ยวไปเติมน้ำด้วยมีน้ำกิน
ควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ถูกต้องไหม แล้วเราก็เร่งรัดในการฉีดวัคซีนให้ด้วยใช่ไหมแต่ที่การฉีดวัคซีนก็ต้องดูกลุ่มอื่นเขาด้วยใช่ไหม เนี่ยเราบริหารนะเข้าใจไหม ต้องบริหารแบบนี้นะ ถ้าเราเอาแต่ใจกันมันทำอะไรไม่ได้หมดอ่ะเพราะผมรู้ว่าทุกคนเดือดร้อนหมดอ่ะผมก็เดือดร้อนเดือดร้อนใจยิ่งกว่าท่านอีก เพราะมีผู้รับผิดชอบใช่ไหมถ้าทุกคนจะร่วมมือกันที่หมอต่างๆก็มาจากโรงพยาบาลทั้งนะเนี่ย
อะไรอ่ะ ไม่ทำกินอ่ะ
นะคณะบดีทั้งนั้นน่ะ
ฮะ
นะ
ทำไมกินอ่ะ
ไม่เชื่อ
ข้าวผัด
นายกก็เชื่อหมอแล้วกัน เนาะ
แปลก
ก็ยังไหวนะผมคิดว่า
ๆมาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วยังไม่ทำน้ำเลยบ้าเอ้ย มือแรกคุณทิ้งตัวนี้เพราะว่า turn 1เล่นได้ turn 2เล่นได้ turn 3ผ่านแล้ว turn 4เล่นได้เหมือนกัน โอเค turn 3ไม่ต้องผ่าน turn 4โอ้โหมือ นะผมอยากได้แบบ ไอ้นี้เราใช้ปุ๊บเสร็จแล้ว อะไรนะเสร็จแล้วรี spell มานะ น่าจะแบบโอ้รีชีดผ่อนควรอะแบบโอ้โหรี spell มานะ คุณใช้ไม่จำกัด ไม่ก็แบบลดคอร์สไปเลยอะจากคอร์ส3เป็นคอร์ส0นะ บอกเลยมาแค่มือแรกคุณก็ชนะได้ พยากรณ์ไม่มีอะไรดีกดผ่าน รับตีน ระหว่างวางอาเซียกับไม่วางอันไหนดีกว่ากัน แน่นอนครับ ไม่ต้องถาม วางเถอะมันจะไม่เป็น อะไรวะสักอย่างหนึ่งนะใช่เถอะ แต่แน่นอนมันฆ่าเสียไม่ได้ แล้วมันหยุดเลือดก่อนอันนี้เป็นอะไรที่ผิดครับ คือผมอยากจะให้บอทมันปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นมันมากเลยอะเพราะว่าบอทแม่งแบบ ผิดมากอะอันนี้เราเอาอันนี้มากันได้นะ เดี๋ยวซัมมอนนี่ออกมา
I'd raise 1,000 soldiers to fight for Shurima.
โดน2 damage แน่
Dust on the wind.
แต่ถ้าถามว่าน่ากลัวไหมคำตอบคือไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ เพราะอะไรหรอ คืออาเซียมันชนะง่ายคุณมันชนะง่ายแบบ ทุกแลบอะ ทุกด่านด้วยว่าทุกด่านอาเซียมันชนะได้ง่ายหมดดูนะ จึ๊บ อีสิ ออกข้างนอกอยู่ ไปปล้นห้องแอร์ครับ อยู่ห้องนี้นานไม่ดี
ในการดำเนินการในเรื่องวัคซีนให้เร็วที่สุดนะครับ
ปล้นห้องแอร์สิ work กว่า
เอาเรื่องนี้มาถาม
อาจจะมีเสียงอะไรปนมาบ้างขออภัยนะฮะ
กรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชายแดนใต้นะคะเห็นบอกผู้อำนวยการ คัดกรองของศูนย์อาสาสมัครวัคซีนท่านบอกว่า ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะนะคะต้องฟังช่วงนี้ดูอีกช่วงนะคะ
ก็แม่อยู่ ฉันไม่ดำ ฉันไม่ดำฉันไม่ดำ ฉันไม่น้อง อีน่ารัก แม่มึงออกไปไม่บอกพี่เลย
ถือไก่ลงมาให้ดิ สอง
โอเค ได้ไหม ไก่นะ
เห็นไหมน่ะอยู่บนโต๊ะ
อ๋อ กลับมาแล้วจ้า ไม่เฟรชไม่เป็นทางเลือกที่ดีมาก ใช่ ไม่เป็นทางเลือกที่โอเคที่สุดแล้วในบรรดาทุกทางเลือก ทิ้งให้หมดครับ มือห่วยอ่ะ ขอโซอี้อ่ะ โอ้สเปซี่เซคัเจอร์ได้ทีนี้แน่นอน ลดคอร์ส ดีมากทำให้การ์ดคอร์ส2เป็นการ์ดคอร์ส1ได้
And here's where I take my constellation. Like this.
เนี่ยก็เปลี่ยนให้เป็นคอร์ส1จาก2 3มันจะกลายเป็นเท่าไหร่นะ3 5พระเจ้าเถอะ เผลอใหญ่กว่านั้น 4-5 เจอ 4-5 กูหน่อย My God something like that มากๆเลยทุกคน น่ะทีนี้เราตีก็จบแล้วชนะ โหนี่มัน something like that จริงๆเฮ้ย นึกว่าจะโมนึกว่าจะมีการ์ดกัน หลอกล่อได้ดี จบ แบบง่ายเกิน เป็นไงมั้ง
ไม่คุย
วายสิมึงอะ
ไม่ปัก
โอ้ โอ้ โฮโฮ โอเค อาเซียคาไลโคตรถูก ไดอาน่า ช่วยไหมคำตอบคือไดอาน่าไม่ได้อะไรเลย ไดอาน่าเป็นอะไรที่ไม่ตอบโจทย์ได้ยิน มีหูนะฮะ โคตรเท่เฮ้ยคุณคมจัด ประจำวัน เนาะ อารมณ์เหมือนครู อ๋อ เล่นพยากรณ์เก็บไว้ได้ แต่การอื่นทิ้งหมดเลย อาเซียขึ้นมือแรกนี่จะแบบโอ้โห what the fuck something เนี่ยได้เหมือนกันนะอาเซียแบบตัวใหญ่อ่ะ คุณนึกสภาพดิอาเซียไม่มีวันตาย เดี๋ยวน่ะอย่างนั้นอ่ะ เอ้า อย่างนี้ ก็ชนะดิ เอ้า โอเค something like that ชนะเฉย เอ้า ปกติไม่เคยชนะง่ายขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยไอ้ เทสเนี่ย แล้วคุณก็จะเหม็น นี่ แล้วคุณก็จะหมัน ให้ตายเถอะนะ มีอะไรบ้างอ่ะ ถามว่ามีอะไรบ้างที่น่าใช้คำตอบคือ This is a Mongol ขอเปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนเถอะ ก็โอเคนะ เปลี่ยนเถอะ กดยอมแพ้ซะ เย้ ไม่คือเราเล่นเยอะเกินไปเว้ยเราใช้เยอะเกินไป เล่นนี่ดีกว่า พันธมิตรรอดชีวิต เราเปลี่ยนไปเรื่อยอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวมาแป๊บนึงทุกคนทำงานก่อน เดี๋ยวโดนบอก ไม่เอาไม่ดี อ่ะลงไป ให้ตายเถอะ สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องทำ ในสิ่งที่มันนั้นไม่มีความหมาย สุดท้ายแล้วฉันต้องดิ้นรน ไปในสถานที่ที่มันไร้ประโยชน์ ก็เหมือนจะได้ไม่ได้หรอก เหมือนจะได้ก็ไม่ได้อะ แย่จังเลย โอ้ย ตายเถอะ ภาพที่ฉันเห็นมันคือนิยาย หรือจะเป็นเทศกาลความรักกันแน่ แต่ที่รู้ความจริง ไม่เคยยอมแพ้ ก็เพราะว่าฉันกับเธอมันของคู่กัน ใช่ไหม เฮ้ย อีหนู แย่จังเลยมึงเนี่ยหมาที่แย่ แย่มาก ไอ้ดำ มึงจะเดินไปเดินมาไถไปไถมาทำไมนักหนา โอ้ย
หยิบบุหรี่มาหน่อย ไฟแช็กอันเดียวดิ
จะดูวันไหนมี
ก็มีทั้งคู่แหละ
เอ้าใครจะรู้ ดำมา
ก็พี่ยังไม่รู้
ดำมาแล้ว ดำดำ โอเค อีโง่อีหมาโง่ มึงหัดฉลาดหน่อย วันหลังมึงหัดขึ้นเตียงว่างเข้าใจไหม มันก็เป็นแค่ภาพในนิยาย เป็นแค่ความฝันที่ไม่อาจเป็นจริง สรุปแล้วเรื่องที่ฉันนั้นแต่งมา เธอนั้นโดนใจฉันเหลือตัวละคร ในความเป็นจริงแล้วไม่อาจเปิดเผย แต่ฉันรู้ แต่ฉันรู้ แต่ฉันรู้ดี ว่าเธอรักฉันไม่แพ้นิยาย ไม่ได้หรอก โอเค เอาหมอมีใบเดียว หมออีกใบหาย เข้าถามนี้ โอเค ต่อ เมื่อศัตรูของคุณรอดชีวิต สไปเดอร์ปะทะยาโสเว้ยตอนนั้น กว่าจะเสร็จ แชร์ stream ก่อนแล้วกัน สตรีมมิ่งอ๋อเราต้องหา YouTube วิคือแบบเราชิลมากทุกคน stream นี้แม่งชิลมาก ไม่มี stream ไหนแม่งจะชิลได้มากกว่านี้เหรอ stream นี้แม่งชิลมาก ไม่มี stream ไหนแม่งจะชิลได้มากกว่านี้เหรอ stream นี้แม่งชิลมาก เดี๋ยวช้าก่อนท่านจอมยุทธเสียงแม่งตีกัน แช่หนึ่งได้ถึงสอง แช่หนึ่งได้ถึงสอง ตีมันซะ คือเสียงใน stream กับเสียงที่ฟังมานี่คือแบบแม่ง ปิดเสียงเลยก็แล้วกัน อ่ะเปิดไว้นิดหน่อยนิดหน่อยเสียงเพลง เบาๆพอ โอเคครับอย่างเงี้ยโอเคมาก คือถ้าเกิดได้ยินเสียงแบบว่าจะเรียกว่าไงนะ เสียงแบบมันซ้อนกันก็ขออภัยนะครับเพราะว่าข้างหลังผมมันก็ เป็น stream ที่ผมฟังอยู่เนาะ คืออยากรู้แบบโทนเสียงตัวเองไงอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้ว่าเฮ้ยเสียงประมาณไหนมันจะเป็นประมาณไหนออกมานึกออกปะทุกคน ผมจะลองแบบ test เสียงแบบ เปลี่ยนเสียงตัวเองดูนะ ก็อาจจะมีเสียงอะไรแบบแปลกๆหลุด stream ไปบ้างก็ต้องขออภัยในที่นี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ แม่นแท้หลาย หนาวเย็นนะ ทรูม โอเมนฮอก รับตีนรับตีนนี่แหละสุดยอด โอเมนจงไม่ตาย ไปเลยเจ้าบรัม72เสียงข้างหลังโคตรดังเลยรู้สึกได้ยินแม่งแบบ คือแบบยังไงอะ คือที่ผมฟังตอนเนี้ยผมได้ยินเสียงตัวเองแบบว่า <laughs> เขินมาก โคตรเขินจริงนะ คือเรามาฟังเสียงตัวเองใน stream ด้วยแบบ อะไรวะเนี่ยมันเหมือนแบบคนละโทนเสียงที่เราได้ยินกับตัวเองอะ คือผมเคยเอาวลาดกับบรัมไปเล่นนะ ถ้าถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะ แต่ถ้าอยากจะโหดๆเซจูนี่หรอ คือเซจูนี่ควรจะเป็นมิฟอร์จูนจะเก่ง แป๊บหนึ่งทุกคน